มีความคืบหน้ากรณีที่ไอดอลสาวนะครับที่ตำรวจไปพบว่าเป็นศพอยู่ภายในห้องพักคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ล่าสุดนะครับคือว่าทางบิดา ของคุณจีจี้นะครับ ก็ได้มาติดตามคดีที่ลูกสาวถูกยิงเสียชีวิต ในคอนโดมิเนียมพร้อมกับมีการเปิดเผยว่า รู้ว่าลูกสาวเนี่ยกับผู้ก่อเหตุเคยคบกันครับแล้วก็เลิกลากันไปแล้วเนื่องจากมีเรื่องทะเลาะกัน นะฮะ ทีนี้เนี่ยฮะประเด็นที่ผมจะรายงานเนี่ยคือต้องการออกมาเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงทั้งเด็กในเด็กและผู้หญิงนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยณตอนนี้เข้าใกล้สู่การเลือกตั้งแล้ว มีนักการเมืองคนไหนบ้างครับที่ออกนโยบาย อาวุธปืนนะฮะจะทำยังไงครับ เหตุความรุนแรงที่เราพบเห็นเป็นข่าวดังอยู่ทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากอาวุธปืนด้วย ไปก่อเหตุใช้ความรุนแรง กับผู้หญิงรวมถึงคดีความต่างๆมากมาย นี่ตามรายงานเนี่ยบอกว่าเมื่อ2เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจีจี้บอกกับน้องสาวว่าถูกฝ่ายชายทำร้าย ก็เลยเปลี่ยนที่พักมาเช่าอยู่ที่คอนโดมิเนียม ที่เกิดเหตุนะครับเดือนละ 20,000 บาท ล่าสุดก็ได้คุยโทรศัพท์ กับลูกเมื่อค่ำของวันที่17เมษายนนี่หมายถึงคุณพ่อนะ แล้วก็นัดกันว่าจะมาจ่ายค่าห้องให้กับลูก แล้วมาหาลูก แต่ต่อมาเนี่ยติดต่อลูกไม่ได้ครับ ที่ผ่านมาคือลูกก็ไม่เคยเล่าเรื่องปัญหาให้ฟัง ว่ามีปัญหาทะเลาะหรืออะไรกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลูกก็จะคุยกับแม่ โดยยังมีประเด็นสงสัยว่าทำไมฝ่ายชายถึงมีอาวุธปืน ที่มีความรุนแรงขนาดนี้ไว้ ใช้ติดตัวเลยนะแล้วก็ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงขั้น ไปยังห้องลูกสาวได้ทั้งที่มีการย้ายหนีกันมาแล้ว เพราะการขึ้นห้องพักต้องมีรหัสผ่านนะครับตรงนี้เนี่ย ต้องสืบกันต่อไป นะฮะ ด้านเพื่อนสนิทของคุณจีจี้เนี่ย บอกว่าหลังจากที่ไม่มีใครติดต่อกับจีจี้ได้ ปกติก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ หรือว่าหายไปนานแบบนี้มาก่อนเลย ก็เลยพาแม่ไปดูที่ห้องเกิดเหตุ พอรู้รหัสห้องเนื่องจากว่าไปหากันเป็นประจำล่าสุดเนี่ยก็เจอกันก่อนช่วงสงกรานต์ ก็ยังเล่นกันอยู่ ยังคุยกันอยู่ โดยที่คุณจีจี้เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีก่อนเคยโดนทำร้ายมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย นะฮะ แล้ว ทีนี้เนี่ย คำให้การของเพื่อนนะฮะอันนี้เพื่อนๆต้องพิจารณาเองนะครับใช้วิจารณญาณ เพื่อนให้การอ้างว่าผู้ชายมีนิสัยดีขึ้น กว่าเมื่อก่อน แต่ว่าไม่มีใครเนี่ยคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ นะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุ18 ปีนะครับ เป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วยนะฮะ เป็นประธานรุ่นเตรียมทหารเลยปี 2 และก็ เป็นบุตรชายของ ทหาร เอานะฮะเรียกร้องครับเพื่อนๆครับ หากว่าใคร ติดตามข่าวนี้ ชวนออกมาเรียกร้อง ป้องกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเด็กและผู้หญิง เกิดขึ้นซ้ำต่อเนื่องเหลือเกินนะครับอาวุธปืนนะฮะ ตามที่คุณพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงมีอาวุธร้ายแรงขนาดนั้น มันหาง่าย นักเลยหรือไร นะฮะ ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย นะครับและเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าว ของไทย PBS กฎหมายเลข3นะครับรวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆของไทย PBS ด้วยก็คือว่ากดหรือว่า search ค้นหาไทย PBS News มี TikTok และก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย ติดตามกันได้นะครับรวมถึง ชวนติดตาม ช่วง การเมืองสำคัญนะณตอนนี้ นะฮะว่าจะมีนโยบายไหน มาลบล้างประเด็นเรื่องของอาวุธปืนไปได้ ออกบทลงโทษหรือว่าขอให้ยากมากขึ้นได้ไหม นะทั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยความรุนแรงนั้นอย่างที่ย้ำไปส่วนหนึ่งนั้นมาจาก อาวุธปืนด้วยและความรุนแรงของผู้ก่อเหตุนะครับ